นี่เลยครับ เรียบร้อย แกงเนื้อ แกงป่าฉ่ำๆ วันนี้ ตามนี้เลยครับเพื่อนๆ ไปลุยกันเลย ฉ่ำๆ แกงเนื้อวันนี้ นี่เลย แกงเนื้อกันวันนี้ แกงเนื้อ แกงป่า ใส่มะเขือ นี่เลย รอนะ เดี๋ยวจัดให้ เนื้อต้องติดมันถึงจะอร่อย นี่ สวยๆ ติดมันแบบนี้เลย แค่นี้พอ ถ้วยเองพอ กินคนเดียว เดี๋ยวไม่หมด ต่อมะเขือต่อเลย แกงใส่มะ อ่ะ เรียบร้อย ไป ลงมือแกงกันเลย ลงมือเลย ล้างเรียบร้อยแล้ว ลงเลย พริกแกงเผ็ดใส่ลงไป ปรุงไปเลย จะได้เข้าเนื้อ น้ำปลา ตาลนิดนึงไม่ต้องมาก เพื่อรสชาติที่กลมกล่อม ปรุงเครื่องรวนไปเลย มันจะได้เข้าเนื้อไปทีเดียวเลย เป็นเศษเนื้อติดมัน ชอบกินแบบติดมัน จะเอาเนื้อแบบล้วนๆ มาเลย มันก็ไม่ค่อยมีมัน ไม่ชอบ แบบนี้ ง่ายๆ รวนให้หอม รวนให้หอมได้ที่ก่อน เดี๋ยวค่อยใส่น้ำ ใส่น้ำเลยตอนนี้ ปิดฝาไว้ ให้เนื้อเปื่อยๆ ก่อน เริ่มจะเปื่อยแล้ว นี่เลย นี่ขนาดไม่มีน้ำมันนะ ไม่ได้ใส่น้ำมันนะเนี่ย ดูดิมัน อ่ะ สุดท้ายเลย นี่ลงเลย เปื่อยได้ที่แล้ว อ่ะ เขือลงไป ตัวนี้เลย ชูโรงนี่เลย ใบยี่หร่าแบบบ้านๆ เลย หอมมาก ปลูกเอง ของเรามี จะหอมมากเลย นี่ก็มะเขือก็สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟ ปิดแก๊สเลย นี่ ฉ่ำๆ แบบนี้เลย แกงแบบบ้านๆ ใส่ใบยี่หร่า หอมมาก ก็พร้อมเสิร์ฟ นี่เลยครับ ฉ่ำๆ มาเลยครับ เพื่อนๆ แค่นี้ครับ